สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้ วันนี้มากอบขี้โคเนาะมากอบขี้โคที่ว่าผมแต่งเรียบร้อยแล้วยี่สิบต้นเนาะ วันนี้ ก็มากอบ คือกอบเสร็จเนาะขี้โคก็คือแบบเศษ ใบไม้ที่ว่า ผมได้ตัดแต่งกิ่งลงมาเนาะนะ นี่ผมก็มีวิโก้หนึ่งคันอุปกรณ์วิโก้หนึ่งคันถุงมือ แล้วก็ไม้เขี่ย เขี่ยเสร็จครับ เรียบร้อยครับทำเป็นกองเรียบร้อยละ เต็มสวนเลย เต็มสวนเลยเดี๋ยวผมขอไป กอบขี้โคก่อนนะครับ ไปครับผม ซึ่งผมได้ มาตัดแต่งกิ่งคนเดียวครับผม อยู่ตอนแรกว่าจะเอายี่สิบ ยี่สิบสี่ต้นเนาะเพราะว่ามันจะได้อีกแถวหนึ่งพอดีผมคิดไปคิดมาแล้วก็ มันจะได้ ถ้าออกมา ลำไยจะได้เก็บเองเนาะนะผมก็เลยแบบตัดติง กิ่ง ได้ประมาณยี่สิบต้นพอแล้วครับแล้วก็เหลือ อีก เหลืออีกเหลืออีกเหลืออีกประมาณสักเจ็ดสิบต้นเนาะเจ็ดสิบต้นเอาไว้นอกฤดูแล้วกันครับผมนะ โอ้เป็นกองเป็นกองนะครับ มีอยู่หนึ่งร้อยกอง <laughs> โกหกครับผม ก็ไม่ถึงร้อยหรอกครับแต่ก็ต้อง เคลียร์ให้หมดเนาะเพราะว่า ตอนแรกว่า เขาให้เอาใส่ที่ว่าพื้นลำไยอ่ะเพราะว่า จะได้ชุ่มเนาะแต่ผมก็ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าสวนเนี่ยอยู่ไกลบ้านมากเลยครับอยู่ไกลบ้านมากเลยเพราะว่าอันตรายด้วยนะ ผมก็เนอมีวิโก้หนึ่งคันแน่ ดูยางก่อนครับดูยางก่อน ดูยาง <laughs> มีแล้วครับ แบนตั้งแต่ไปแล้ว แบนตั้งแต่ไปแล้ววิโก้ของเรานะ วิโก้ของเรา ทำมาหลายงานนะครับผ่านงานมาเยอะแล้วครับโชกโชนมาก นะ นี่ก็ คือผมจะเคลียร์เคลียร์เคลียร์เนาะเคลียร์เศษ ใบไม้หรือว่าเออเศษที่ว่าเป็นกิ่งก้านของลำไยเนาะเอามาทำเป็นกองเป็นกองไว้ครับ มาทำเป็นกองเป็นกองไว้เรียบร้อยผมก็ เอามาใส่วีโก้หรือว่ารถเข็น เอาไปทิ้ง ที่ว่าแบบไม่ต้องให้ใกล้ คือแบบให้พ้นลำไย หรือว่าที่ว่างๆก็ได้ครับ แล้วก็เผาเนาะ ผมก็แต่งกิ่งประมาณนี้แหละครับ จะโล่งๆเป็นบางต้น แต่ที่ว่า เพราะว่าลำไยมันต้นใหญ่เนาะ บางทีผมไปไม่ถึงผมก็ไม่ไปนะ เพราะว่ามันอันตรายมากเลยครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ เวลาแต่งกิ่งก็ต้องมีคู่เนาะ เอาละครับ เดี๋ยวจะจุดคบเพลิงแล้วนะครับผม เดี๋ยวจุดคบเพลิงแล้ว นะ ใบไม้มันใบลำไยแห้งเนาะ มันก็เลยติดง่ายหน่อย นะ เอาละครับ เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ก็เป็นงานของเผาเนาะ เริ่มเผาแล้วครับ อ่า เอาแล้ว ที่ผมก็เอามา วาง นะ นี่ผมก็มาวางไว้ตามแนวเลยเนาะ ตามแนวเลยครับ คือนะ คือ ส่วนผมตรงนี้เนาะ คือเขาจะทำ ถนนนะ เขาจะทำถนนลาดสวนมา เพราะว่าเขายึดที่ผมไปประมาณ ประมาณสัก ประมาณสักกี่เมตรนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณสัก หก เจ็ด เมตรประมาณนี้ครับ ที่ว่าเขาล้ำเส้นของเรามาเนาะ แล้วเขาก็จ่ายค่า จ่ายค่าให้ผมเรียบร้อยแล้ว นะ คือมันจะมีมุดปักเนาะ ลำไยไปสิบกว่าต้นครับผมนะ ขนาดต้นนี้ก็ <laughs> น่าจะได้เดียวนะ ต้นนี้น่าจะได้อยู่แต่ต้องตัดไปครึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันเลย แนวเขตเขาเนาะ นะ นี่จะเป็นแนวเขตที่ว่าเขาจะมาทำถนนใหม่เนาะ นี่เขาก็ มา มาปักหลักเนาะ หลักเขตที่ดินนะ ชปน่าจะชปน่าจะเป็นแบบ ช้างป่าหรือว่าหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเขา เขามาจะทำถนนข้างสวนผมนะครับ คือแนวนี้ แนวนี้เลย แนวไหน อ่า แนวนี้เลยครับ แนวนี้เลยนะ แนวนี้เลย ต้น ต้น ต้นนั้นก็ ออกไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ ที่ว่าอันนี้ก็ตัดออกครับ เขาให้ตัดออกเนาะ นะ เพราะว่าเขาสร้างเขื่อนอยู่ตรง ตรงข้างล่างนะครับ <coughs> อ่า ที่ว่า ว่างๆผมก็เอา จุดไฟเรียบร้อยเนาะ เผาเรียบร้อยครับ เผาเรียบร้อยนะ ที่ว่าลกๆนะเขาก็ เขาจะทำหนทางลาดลาดสวนผมมาเนาะ ประมาณนี้ครับ ได้ที่เวียนคืนแล้วครับได้ที่เวียนคืนละ ดีแล้วครับเจริญมาอีกหน่อยเนาะติดถนนติดถนนดำเลยครับนะ อ่าใส่ปิ๊งแล้วครับใส่ปิ๊งเลยนะ การทำงานคนเดียวก็ บางทีก็เหนื่อยครับแต่อย่าทำให้มันเหนื่อยเนาะ อย่าทำให้มันเหนื่อยครับ เพราะว่าเราทำคนเดียวอะเราต้องรักงานของเราเนาะ ผมทำคนเดียวผมก็ค่อยๆทำนั่นแหละ ขนาดยี่สิบต้นก็ตกอยู่ คือผมแต่งได้วันละสี่ต้นเนาะ สี่ห้ายี่สิบห้าวันพอดีครับผม ห้าวันพอดีวันละสี่ต้นนะ ผมก็ทำสำเร็จได้แน่เราก็ทำได้เหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ค่อยๆทำไปครับผมค่อยๆทำไปเพราะเราอยู่สวนนะ เราอยู่สวนครับผมเอาละครับ แต่ผมก็ต้องดูไฟอีกอีกครั้งหนึ่งเนาะเพื่อเพื่อลามครับผมเอาละครับ คลิปนี้ผมก็มา เก็บกวาด กิ่งไม้เนาะที่ผมตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วครับผมอ๋อควนเข้าตา <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ หรือว่ามากบขี้โคเนาะ ชาวเหนือเขาจะเรียกว่ากบอีโคนะ เอาละครับผม คลิปนี้ ก็ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้รอชมอีกคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้ผมขอไปก่อนครับผม สวัสดีครับ อ๋อขวนเข้าตาขวนเข้าตา ไปก่อนครับผม